บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับการเกิดเงา ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในคาบเรียน คาบเรียนวิทยาศาสตร์เช่นเดิมนะคะ กับครูอุ้ยคนเดิมนะคะครั้งที่แล้วเป็นไง เราเรียนเรื่องอะไรกันมา การมองเห็นวัตถุ การมองเห็นแสงผ่านวัตถุต่างๆใช่ไหมคะ หรือที่เราเรียกว่าตัวกลางนั่นเองใช่ไหมคะ ตัวกลางมีกี่ชนิดเอ่ย มาทบเรามาทบทวนบทเรียนกันนิดนึงนะคะ ตัวกลางมีสามชนิดใช่ไหมคะ นั่นก็คือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง แล้วก็ตัวกลางทึบแสงนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ย ตัวกลางทึบแสงมันเป็นไงคะ แสงมันไม่สามารถ ส่องผ่านตัวกลางชนิดนี้ได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่น เอาแสงมาส่องผ่านหินเป็นไงคะ มันจะส่องผ่านไม่ได้นะคะ มันก็เลยจะสะท้อนกลับนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดเงานะคะ ด้านหลังวัตถุ ครั้งที่แล้วเนี่ยครูบอกว่าเราจะมาเรียนเรื่องเงาในบทเรียนหน้าใช่ไหมคะ วันนี้เราก็มาต่อจากบทเรียนที่แล้วกันเลยนะคะ เราวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการเกิดเงานะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อเรียนจบบทเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายลักษณะการเกิดเงาแต่ละชนิดได้นะคะ จุดประสงค์มีข้อเดียวนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายลักษณะการเกิดเงาแต่ละชนิดได้นะคะ เมื่อเรียนจบบทเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นเงาใช่ไหมคะ นี่เป็นภาพแรกเป็นเงาของตัวเองใช่ไหม ภาพที่สองเป็นเงาของส้ม ภาพที่สามเป็นไงคะไฟฉายส่องสามคนเด็กสามคนใช่ไหมคะ แล้วก็เกิดเงาขึ้นนะคะ แล้วก็ภาพสุดท้ายเป็นไง เงาเกิดจากอะไรเอ่ย พระอาทิตย์ส่องเด็กใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเงาเกิดขึ้นที่พื้นใช่ไหมคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเงาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร การเกิดเงา เงาก็คือบริเวณมืดหลังวัตถุนะคะ ที่เกิดจากวัตถุที่เป็นตัวกลางทึบแสงนะคะ มาขวางทางเดินแสงเอาไว้นะคะ เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ วัตถุที่มาขวางทางเดินแสงเราเรียกว่าตัวกลางใช่ไหมคะ ซึ่งตัวกลาง ทึบแสงเนี่ยมันเป็นไง มาขวางทางเดินแสงเอาไว้ มันจึงทำให้เกิดเงาขึ้นด้านหลังวัตถุใช่ไหมคะ ซึ่งเงาเนี่ยมันก็จะแบ่งชนิดอีกนะคะ เงาจะแบ่งเป็นสองชนิดนั่นก็คือเงามืดแล้วก็เงามัวอะมีคนสงสัยไหมเงามืดกับเงามัวมันแตกต่างกันอย่างไร ถ้าสงสัยงั้นเราไปดูกันดีกว่านะคะ เงามืดนั่นก็คือบริเวณที่เป็นไงคะ แสงมันส่องไปไม่ถึงเลยใช่ไหมคะ เมื่อเวลามันส่องวัตถุเป็นไง มันสะท้อนกลับหมดเลยใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เกิดเงามืดเนี่ยหลัง เงามืดเกิดขึ้นหลังวัตถุนะคะ เกิดขึ้นบนฉากนะคะ ส่วนเงามัว เงามัวมันจะเป็นบริเวณที่แสงส่องไปถึงได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ มันจะไม่เหมือนเงามืดใช่ไหม เงามัวมันก็คือแสงมันส่องไปได้ แต่มันส่องได้แค่บางส่วน ส่วนเงามืดแสงมันส่องไม่ได้เลยนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ เงาจะเขาบอกว่าเงาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสงเสมอ ตรงข้ามเป็นไง มันต้องเกิดขึ้นตรงข้ามกัน แหล่งกำเนิดแสงในภาพนะคะ นักเรียนดูจากภาพได้นะคะ แหล่งกำเนิดแสงชนิดนี้ก็คือหลอดไฟใช่ไหมคะ หลอดไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อ่า หลอดไฟมันส่องไปไง ส่องเด็กสามคนนะคะ แล้วก็จะเกิดเงาเป็นไงคะ ตรงข้ามนะคะกับแหล่งกำเนิดแสงนะคะ เงาจะเกิดขึ้นบนฉากนะคะ อ่า ต่อไปเขาบอกว่าพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะ เงาของวัตถุจะทอดไปทางทิศตะวันตกก็คือเป็นไง ตรงข้ามกันใช่ไหมคะ เหมือนกับข้อเมื่อกี้นะคะ ข้อแรกที่เขาบอกนะคะ อ่า แสดงว่าเงามันจะเกิดขึ้นตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสงเสมอนะคะ อันนี้ก็เป็นการยืนยันนะคะ อ่า การยืนยันของข้อแรกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเขาบอกว่ารูปร่างของเงาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับวัตถุที่ทำให้เกิดเงานะคะ รูปร่างของเงามันจะขึ้นอยู่กับวัตถุที่ทำให้เกิดเงานะคะ นั่นก็คืออย่างเช่นส้มใช่ไหมคะ ภาพแรกเป็นส้มใช่ไหม มันเป็นทรงกลมนะคะ เงามันก็จะเป็นไง มีลักษณะเป็นกลมๆนะคะ เป็นวงกลมนะคะ อ่า หรือภาพ ภาพล่างนะคะ ภาพ อ่า ข้างล่างภาพส้มนะคะ จะเป็นภาพคนใช่ไหมคะ ถือกีตาร์ อ่า เงาเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนภาพสุดท้ายภาพใหญ่เป็นรูปอะไรเอ่ย บัวรดน้ำใช่ไหมคะ เงาที่เกิดขึ้นก็จะมีลักษณะเหมือนกับบัวรดน้ำนะคะ รูปร่างของเงานะคะ มันจะขึ้นอยู่กับวัตถุที่ทำให้เกิดเงานั่นเองนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าวัตถุโปร่งแสงนะคะ จะเกิดเงาที่จางกว่าวัตถุทึบแสงนะคะ วัตถุโปร่งแสงมันจะเกิดเงาที่จางกว่าวัตถุทึบแสงนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าวัตถุเป็นไงคะ วัตถุโปร่งแสงเนี่ยมันจะทำให้เงาเนี่ย อ่า เป็นไง มันจะทำให้แสงผ่านไปได้บ้างนะคะ มันก็เลยเกิดเงามัวใช่ไหมคะ ส่วนวัตถุทึบแสงเนี่ย แสงมันไม่สามารถผ่านไปได้เลยใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เกิดเงามืดนะคะ มันก็เลยเป็นเงาที่เข้มกว่าวัตถุโปร่งแสงนะคะ อย่างเช่น เมื่อนำกระจกฝ้านะคะ หรือกระดาษ ลอกลายนะคะ มาแทนวัตถุทึบแสงนะคะ โดยนำวัตถุโปร่งแสงดังกล่าวเนี่ย มากั้นแสงเงาที่เกิดเนี่ยจะจางกว่าเงาที่เกิดจากวัตถุทึบแสง อันนี้งงไหม อย่างเช่นนะคะ ครูมี ก้อนหินก้อนเล็กๆนะคะซึ่งก้อนหินเนี่ยมันเป็นวัตถุทึบแสงใช่ไหมคะแต่ถ้าครูอ่ะ วัตถุทึบแสงพอส่องไฟนะคะเข้าไปที่หินมันก็จะเกิดเงาเป็นไงคะสีเข้มบนฉากใช่ไหมคะแต่ถ้าครูเปลี่ยนจากก้อนหินเนี่ยไปเป็นวัตถุโปร่งแสงนะคะก็คืออาจจะเอากระจกฝ้านะคะหรือว่ากระดาษลอกลายเนี่ยมาแทนก้อนหินก้อนนั้นแล้วก็ส่องแสงเป็นไงคะแสงที่เงาที่เกิดจาก กระจกฝ้าหรือกระดาษลอกลายเนี่ยมันก็จะจางกว่าเงาที่เกิดจาก ก้อนหินใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นไงก้อนหินมันเป็นวัตถุทึบแสงส่วนกระดาษฝ้าไอกระจกฝ้าหรือกระดาษลอกลายเนี่ยมันเป็นวัตถุโปร่งแสงนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะเงาเนี่ยเรามีการนำมา ใช้ประโยชน์ด้วยนะคะประโยชน์ที่ เกิดจากเงาเนี่ย มันก็จะมีอย่างเช่นถ้าใครเป็นอยู่ภาคใต้นะคะก็จะเคยเห็นกันดีรู้จักกันดีนะคะอันนี้มาใช้นำประโยชน์จากเงาเนี่ยมาใช้ในแง่ของความบันเทิงนะคะอย่างเช่นหนังตะลุงใช่ไหมคะเป็นไงคะนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีฉากกั้นใช่ไหมคะแล้วก็เป็นตัวหนังตะลุงนะคะไอ้เท่งไอ้โหน่งใช่ไหมแล้วเขาก็จะส่องไฟเนี่ย เข้ากับตัวตัวหนังตะลุงใช่ไหมคะแล้วก็ให้เงามันไปเกิดบนฉากนะคะส่วนคนที่ดูก็เป็นไงคะนั่งข้างหน้าใช่ไหมคะส่วนคนที่พากย์ก็จะอยู่ข้างหลังฉากเงามันก็จะไปเกิดบนฉากคนที่มองเห็นก็จะเห็นเป็นเงาเงาใช่ไหมคะอันนี้คือการใช้ประโยชน์จากเงานะคะในแง่ของด้านความบันเทิงนะคะ อ่าเงาเป็นไง อันนี้คือจะปกติทุกวันเลยใช่ไหมคะเราจะใช้ในแง่ของความให้ความร่มรื่นนะคะอย่างเช่นการปลูกต้นไม้เพื่อให้เกิดร่มเงานะคะให้เกิดอะไรอีกทำให้มันเย็นสบายใช่ไหมคะซึ่งเงาของร่มไม้มันเป็นไงมันจะบังแดดให้เราใช่ไหมคะแสงจากดวงอาทิตย์ส่องมาหาต้นไม้แล้วเป็นไง ต้นไม้มันก็บังแสงไว้บ้างนะคะแล้วมันก็จะเกิดเงาหลังต้นไม้ซึ่งเงาพวกเนี้ยเราเราจะใช้ประโยชน์ในการให้ความร่มรื่นนะคะเป็นการบังแดดของเรานะ ต่อไปนะคะในสมัยก่อนเป็นไง นาฬิกามันยังมีไม่เยอะเหมือนสมัยปัจจุบันใช่ไหมคะปัจจุบันเนี่ยนาฬิกาเป็นไงซื้อถูกๆนะคะมีเต็มไปเต็มไปหมดตามท้องตลาดแต่เมื่อก่อนมันไม่ได้มีนาฬิกาเยอะเหมือนปัจจุบันแล้วก็ไม่ได้ราคาถูกเหมือนปัจจุบันใช่ไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเลยใช้ประโยชน์นะคะในการบอกเวลาโดยใช้เขาเรียกว่านาฬิกาแดดใช่ไหมคะอย่างเช่นไปเดินป่าอย่างเงี้ยไม่มีนาฬิกาทำไมเราจะทำยังไงคราวนี้ อ๋อเราก็ดูได้จาก เงาของเราใช่ไหมคะอย่างเช่นเวลาที่เวลาเที่ยงใช่ไหมคะเงาของดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นไงตรงกับศีรษะเราใช่ไหมคะเงามันก็จะเป็นตรงไปกับตรงกับตัวเรานะคะหรืออาจจะมองไม่เห็นเงาซึ่งเงามันจะอยู่ข้างล่างเราจะตรงกับเราพอดีอันนี้คือเวลาเที่ยงตรงนะคะอันนี้ก็เป็นการใช้ประโยชน์ในการบอกเวลานะคะโดยใช้เงานะคะใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์จากเงานะคะ อ่านอกจากนี้ก็ยังมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่น จันทรุปราคา สุริยุปราคานะคะ พวกปรากฏการณ์ธรรมชาติพวกนี้นะคะ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากเงานะคะ อ่าเรามาดูนะคะ แสงเนี่ยมันเดินทางเป็นไงคะ เดินทางจากแหล่งกำเนิดแสงเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ เดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสง ไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดแสงชนิดใดเนี่ย แสงมันก็จะ เดินทางทุกทิศทางนะคะ ออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทาง แล้วก็จะเดินทางในลักษณะของแนวเส้นตรงนะคะ เมื่อแสงผ่านตัวกลางทึบแสงนะคะ มันจะไม่ยอมให้แสงผ่านใช่ไหมคะ ตัวกลางพวกนี้มันจะไม่ยอมให้แสงผ่านเลย แสงพวกนี้มันก็เลยจะย้อนกลับทิศทางเดิมนะคะ ทำให้เกิดเงามืดหลังวัตถุนะคะ หรือว่าเงามืดขึ้นบนฉากลับนะคะ เรามาดูเมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ที่ยอมให้แสงผ่านไปได้บ้าง ตัวกลางโปร่งแสงก็อย่างเช่นอะไรเอ่ย กระจกฝ้านี่จะพูดซ้ำๆใช่ไหมคะ หมอกควันใช่ไหมคะ พวกนี้จะเป็นตัวกลางโปร่งแสงนะคะ แสงมันจะผ่านไปได้บ้างนะคะ แล้วก็แสงมันจะย้อนกลับทิศทางเดิมนะคะ เป็นบางส่วนนะคะ พวกตัวกลาง โปร่งแสงพวกนี้มันจะทำให้เกิดเงามัวนะคะ ตัวกลางทึบแสงเป็นไง ทำให้เกิดได้ทั้งเงามืดแล้วก็เงามัวล้อมรอบ เงามืดอีกนะคะ ส่วนตัวกลางโปร่งแสงมันจะทำให้เกิดได้เฉพาะเงามัวนะคะ แล้วก็ตัวกลางประเภทสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือตัวกลางโปร่งใสใช่ไหมคะ เมื่อแสงมันเดินผ่าน เดินทางผ่านตัวกลางโปร่งใสนะคะ อย่างเช่นพวกอะไร แก้วน้ำ กระจกใส อากาศนะคะ หรือว่าพวกน้ำบริสุทธิ์นะคะ พวกนี้เป็นตัวกลางโปร่งใสใช่ไหม เมื่อแสงมันเดินทางผ่านตัวกลางพวกนี้เป็นไงคะ แสงมันจะยอมให้แสง แสง มันจะสามารถผ่านตัวกลางชนิดนี้ได้ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เดินทางผ่านตัวกลางชนิดนี้ได้มากกว่าตัวกลางอีกสองชนิดที่พูดมาใช่ไหมคะ แล้วก็แสงที่มันย้อนกลับเนี่ยมันก็จะมีปริมาณที่น้อยมากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งตัวกลางชนิดนี้มันก็จะทำให้เกิดเงามัวนะคะ ตัวกลางโปร่งใสโปร่งแสงแล้วก็ทึบแสงนักเรียนได้รู้ไปแล้วนะว่าตัวกลางสามชนิดนี้เนี่ยมันทำให้เกิดเงาชนิดใดได้บ้างนะคะ อย่าลืมนะคะกลับไปทบทวนนะคะบทเรียนที่พวกเราได้เรียนมาทั้งหมดนะคะ เรามาทบทวนความรู้กันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งของในข้อใดที่ใช้กั้นทางเดินแสงแล้วไม่ทำให้เกิดเงามืด ไม่ทำให้เกิดเงามืด ซึ่งเงามืดเนี่ยเป็นไง มันจะเกิดได้กับตัวกลางที่ ทึบแสงใช่ไหมคะ ส่วนตัวกลางที่ ตัวกลางที่ทำให้เกิดเงามัวมันก็จะเป็นตัวกลางโปร่งใสกับโปร่งแสงนะคะแล้วก็ตัวกลางทึบแสงบ้างนะคะ ช้อยข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าตุ๊กตาข้อที่สองบอกว่ายางลบนะคะแล้วข้อที่สามบอกว่าคอมพิวเตอร์แล้วก็ข้อที่สี่เขาบอกว่าขวดน้ำพลาสติกนักเรียนย้อนกลับมาดูคำถามนะคะสิ่งของในข้อใดที่ใช้กั้นทางเดินแสงแล้วไม่ทำให้เกิดเงามืดนั่นก็คือจะต้องเป็นตัวกลางที่ไม่ใช่ตัวกลางทึบแสงใช่ไหมคะในสี่ช้อยนี้ก็จะมีอยู่ข้อเดียวใช่ไหมที่ไม่ใช่ตัวกลางทึบแสงนั่นก็คือขวดน้ำพลาสติกใสนะคะซึ่งมันเป็นตัวกลางชนิดใดเอ่ย ตัวกลางโปร่งใสนั่นเองนะคะข้อนี้ก็ตอบช้อยข้อที่สี่นะคะ อ่าเรามาดูข้อที่สองนะคะเขาถามว่าข้อใดอธิบายความหมายของคำว่าเงามืดได้ถูกต้องนะคะข้อใดอธิบายความหมายของคำว่าเงามืดได้ถูกต้องนะคะอ่าช้อยข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าบริเวณมืดสนิทบนฉากที่เกิดจากตัวกลางทึบแสงช้อยข้อที่สองบอกว่าบริเวณมืดสนิทบนฉากที่เกิดจากตัวกลางโปร่งแสง ข้อแรกทึบแสงข้อที่สองโปร่งแสงข้อที่สามบริเวณมืดสนิทบนฉากที่เกิดจากตัวกลางโปร่งใสข้อที่สามบอกว่าโปร่งใสนะส่วนข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าบริเวณมืดสนิทบนฉากที่เกิดจากตัวกลางชนิดใดก็ได้ในสามชนิด ตัวกลางชนิดใดก็ได้ในสามชนิดก็คือตัวกลางทึบแสงโปร่งแสงแล้วก็โปร่งใสเนี่ยทำให้เกิดเงามืดได้หมดเลยข้อนี้ถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะเราตัดทิ้งไปเลยนะคะคำตอบข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่งนะคะเงามืดก็คือบริเวณมืดสนิทที่ เป็นไงคะบริเวณมืดสนิทบนฉากที่เกิดจากตัวกลางทึบแสงนั่นเองนะคะอย่างเช่นพวกหินใช่ไหมตัวกลางทึบแสงนะคะ อ่าแล้วก็ข้อที่สามเขาถามว่าข้อใดเป็นสมบัติของแสงที่ใช้อธิบายว่าเพราะเหตุใดจึงเกิดเงา เพราะเหตุใดมันจึงเกิดเงาขึ้นมาได้ อ่าใช้ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่า แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งข้อที่สองแสงเดินทางเป็นเส้นตรงข้อที่สามแสงสามารถสะท้อนได้ข้อที่สี่แสงเดินทางด้วยความเร็วสูง กลับไปดูคำถามนะคะข้อใดเป็นสมบัติของแสงที่ใช้อธิบายว่าเพราะเหตุใดจึงเกิดเงานะคะข้อนี้ก็ต้องตอบว่า แสงมาเดินทางเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ เมื่อมันไป แสงมันส่องผ่านวัตถุหรือว่าตัวกลางที่เป็นไงทึบแสงใช่ไหมคะมันไม่แสงไม่สามารถผ่านไปได้มันก็เลยเกิดการสะท้อนกลับแล้วมันก็เลยเกิดเงาขึ้นหลังวัตถุหรือว่าเกิดเงาขึ้นบนฉากนะคะซึ่งข้อนี้ก็คือสมบัติของแสง อ่าก็คือแสงมันเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดเงานะคะ ต่อไปข้อที่สี่ เงามัวเกิดขึ้นได้อย่างไร เงามืดกับเงามัวไม่เหมือนกันใช่ไหม เงามัวมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ช้อยข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกว่า เงามัวเกิดจากตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่าน ทำให้แสงเดินทางย้อนกลับทิศทางเดิม ข้อนี้ถูกต้องไหม เงามัวเกิดจากตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่าน อันนี้มันน่าจะเป็นอะไรเอ่ย มันเป็นเงามืดใช่ไหมคะ ข้อนี้ตัดทิ้งไปเลยไม่ถูกต้องนะคะ ส่วนช้อยข้อที่สองบอกว่า เงามัวเกิดจากตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วน ทำให้แสงเนี่ยเดินทางย้อนกลับทิศทางเดิมน้อย ข้อนี้เป็นไง อืม ก็เหมือนจะถูกใช่ไหม เว้นไว้ก่อนเรามาดูช้อยข้อที่สาม เงามัวเกิดจากตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่าน ทำให้แสงเนี่ยเดินทางย้อนกลับทิศทางเดิมน้อย เอ๊ะ ไม่ยอมให้แสงผ่านอันนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ มันก็ต้องเป็นเงามืด ช้อยข้อที่สามก็ไม่ถูกต้องนะคะ มาดูช้อยข้อที่สี่ เงามัวเกิดเช่นเดียวกันกับเงามืด อันนี้ถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ ช้อยข้อที่สี่เราก็ตัดทิ้งดังนั้น ข้อที่ถูกก็คือช้อยข้อที่สองนะคะ เงามัวมันเกิดจากตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้ เป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็แสงเนี่ยมันจะเดินทางย้อนกลับ ในส่วนน้อยนะ ย้อนกลับทิศทางเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเงามัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าแสง แต่ถ้าตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่านเลย มันจะเป็นเงามืดใช่ไหมคะ จำสับสนนะ สองเงานี้มันเกิดได้ต่างกันนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เขาถามว่าข้อใดกล่าวได้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่ง ช้อยข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีวัตถุทึบแสงมาขวางทางเดินของแสง จะทำให้เกิดเงามืดและเงามัวขึ้นรอบๆบนฉาก อ่า อันนี้ยังไม่รู้นะ เราไปดูช้อยข้อที่สองก่อน อ่า ช้อยข้อที่สองบอกว่าเงามืดเนี่ยเกิดจากตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วน ทำให้แสงเดินทางย้อนกลับทิศทางเดิมน้อย อืม เงามืดเป็นไงคะ แสงมันจะ เป็นไง ผ่านตัวกลางนี่ อ่า ไม่ได้เลยใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่า มันบอกว่ามันยอมให้แสงผ่านได้บางส่วน จริงๆเงามืดมันผ่านไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เอามาดูช้อยข้อที่สาม เงามัวเกิดจากตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่าน ทำให้แสงเดินทางย้อนกลับทิศทางเดิมได้น้อย อันนี้ก็เป็นไง ไม่ยอมให้แสงผ่าน อันนี้มันเป็นเงามืดใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็ผิดนะคะ ส่วนช้อยข้อที่สี่ บอกว่าเงามัวมันเกิดเช่นเดียวกัน อ่า เกิดเช่นเดียวกันกับเงามืด ข้อนี้ก็ไม่ถูกต้อง เช่น อ่า ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้มันก็ตอบข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้ามีวัตถุทึบแสงเนี่ยมาขวางทางเดินแสงจะทำให้เกิดเงามืดแล้วก็เงามัวขึ้นรอบๆบนฉากนะคะ นั่นก็คือเกิดเงามืดนะคะ แล้วก็จะมีเงามัวเนี่ยรอบๆเงามืดอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ อยากจะฝากให้นักเรียนเนี่ยไปทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็จุดประสงค์ของอาการเกิดเงาเนี่ยมีข้อเดียวนั่นก็คือนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายลักษณะการเกิดเงาแต่ละชนิดได้ใช่ไหมคะ ซึ่งเงามันแบ่งเป็นสองชนิดใช่ไหม นั่นก็คือเงามืดแล้วก็เงามัวใช่ไหมคะ ซึ่งวัตถุ ทึบแสงมันจะสามารถเกิดได้ทั้งเงามืดแล้วก็เงามัวใช่ไหมคะ แต่มันจะเกิดเป็นเงามืดซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ส่วนวัตถุโปร่งแสงกับวัตถุโปร่งใสเนี่ยมันจะทำให้เกิดเงามัวนะคะ ไม่ใช่เงามืดนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นไง เป็นการอธิบายลักษณะที่แตกต่างกันระหว่างเงามืดแล้วก็เงามัวนะคะ หวังว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะคะที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็ฝึกทำแบบทดสอบเยอะๆนะคะ จะได้จำได้ขึ้นใจ แล้วก็จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจส่วนไหนนะคะ ส่วนไหนไม่เข้าใจเนี่ยก็ต้องกลับไปย้ำนะคะ ย้ำทำนะคะ อ่านบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยจำได้นะคะสำหรับบทเรียนหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะ ก็ยังไม่บอกดีกว่านะคะ ให้เรามาติดตามกันในครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ